สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ขนลุกความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนและเวียดนามครับหลังเห็นทีมชาติไทยของเราได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยการตั้งมาซาทาดะ อิชิอิคุมทัพ คอมเมนต์ที่ 1 ตอนนี้ทีมชาติอาเซียนทั้งหมดได้จ้างโค้ชชาวเกาหลีใต้และญี่ปุ่นแล้ว คอมเมนต์ต่อมา มาโน่ยังไม่ถูกไล่ออกสัญญาจะหมดในอีก1 เดือนถือเป็นการบอกเลิกร่วมกันผลงานของทีมภายใต้ของเขาได้รับการชื่นชมแต่อย่างไรก็ตามไทยตื่นเต้นมากกับอิชิอิสั่งนั่นมันเป็นเรื่องจริงเช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปไทยแลนด์จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก คอมเมนต์ต่อมายังมีเวลาอีกมากในการเตรียมทีมลุยฟุตบอลโลก 2026 เก่งมากมาซาทาดะ อิชิอิ คอมเมนต์ต่อไปอิชิอิมีสิทธิ์พาไทยไปฟุตบอลโลกครั้งแรกได้ คอมเมนต์ต่อมามาซาทาดะ อิชิอิคือโค้ชที่ยอดเยี่ยมมากจากประเทศญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อไปโค้ชใหม่ยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อมามาโน่ไปอินโดนีเซียสอนเล่นฟุตบอล คอมเมนต์ต่อไปนักเตะไทยจะไปเจลีกเพิ่มแน่ๆคอมเมนต์ต่อมาเชื่อผมเถอะกลับมาเผชิญกับเรื่องจริงโชคดีประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปไทยแลนด์กำลังมีโอกาสไปฟุตบอลโลก คอมเมนต์ต่อมา เขาพาคาชิมะแอนเลอร์ขึ้นสู่อันดับที่ 2 ของ CWC รองจากเรอัลมาดริด ฉันคิดว่าเขารักประเทศไทยเพราะเขาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ปี 2563 คอมเมนต์ต่อไปดังนั้นข่าวลือเกี่ยวกับปาร์คฮังซอผู้นำของไทยแลนด์จึงเป็นเพียงแค่ทดสอบความคิดเห็นของประชาชนชาวเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาของไทยญี่ปุ่นอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อไปยินดีต้อนรับมาโน่สู่วีลีกลีกเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา มาโน่ โพลกิ้งสามารถลองเสี่ยงโชคโดยไปอินโดนีเซียเพื่อแทนที่โค้ชระดับเอเชียของเขาใครจะรู้บางทีเขาอาจจะก้าวไปสู่ระดับโลกได้ คอมเมนต์ต่อไปขอให้ทีมชาติไทยทำงานได้ดีนะต่อไปนะหวังว่าเวียดนามไทยและมาเลเซียจะเข้ารอบคัดเลือกรอบที่ 3 ในศึกฟุตบอลโลกได้สำเร็จขอให้ทีมฟุตบอลอาเซียนทุกท่านฝันดี ชนาธิปโพสต์ข้อความถึงมาโน่ โพลกิ้งหลังแยกทางกับทีมชาติไทย หลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประกาศสายฟ้าแลบแต่งตั้งมาซาทาดะ อิชิอิเป็นกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่แทนมาโน่ โพลกิ้งล่าสุดเมสซี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยของเราโพสต์ข้อความอำลามาโน่ โพลกิ้งโดยการแนบภาพในขณะที่มาโน่ โพลกิ้งกำลังสวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับเจ้าตัวพร้อมกับแคปชั่นระบุว่า Thank you coach good luck หนักถึงหนักมากเปิดโปรแกรม8นัดหลังจากนี้อิชิอิต้องเผชิญในฐานะหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่ อะไรก็เกิดขึ้นได้เก็บแต้มจากเกาหลีใต้ฮือฮาแน่หลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับประกาศสายฟ้าแลบแต่งตั้งมาซาทาดะ อิชิอิขึ้นเป็นกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่แทนที่มาโน่โพกิ้งวันนี้มาเปิดโปรแกรม8นัดที่ทีมชาติไทยโดยมาซาทาดะ อิชิอิต้องเผชิญศึกหนักมีดังนี้วันที่1มกราคมปี 2024 ตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องรอบพิเศษที่ประเทศญี่ปุ่น วันที่ 16 มกราคมปี 2024 ตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มครึ่งทีมชาติไทยพบกับทีมชาติคีร์กีซสถานโดยเป็นศึกเอเชียนคัพ 2023 ที่ประเทศกาตาร์วันที่ 21 มกราคมปี 2024 ตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มครึ่งทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโอมานในศึกรายการเอเชียนคัพ 2023 ที่กาตาร์วันที่ 25 มกราคมปี 2024 ตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มครึ่งทีมชาติไทยพบทีมชาติซาอุดิอาระเบียในศึกเอเชียนคัพ 2023 ที่กาตาร์ วันที่ 21 มีนาคมปี 2024 ตามเวลาประเทศไทย 18.00 น.ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 โดยจะเล่นกันที่ประเทศเกาหลีใต้ วันที่ 26 มีนาคมปี 2024 ตามเวลาประเทศไทย 18.00 น.ทีมชาติไทยพบทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโดยจะกลับมาเตะที่บ้านของเราเองที่ประเทศไทยวันที่ 6 มิถุนายนปี 2024 ตามเวลาประเทศไทย 17.00 น.ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโดยจะออกไปเยือนจีนวันที่ 11 มิถุนายนปี 2024 ตามเวลาประเทศไทย 17.00 น.ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าบ้าน โดยแฟนๆช้างศึกคิดเห็นกันอย่างไรมาซาทาดะ อิชิอิจะพาทีมชาติไทยเก็บชัยชนะได้กี่นัดและนัดไหนบ้างนี่คือ8นัดต่อจากนี้หนักเอาการ สื่อเวียดนามรายงานข่าวใหญ่นะครับว่าทีมชาติไทยทำให้ฮานอยพลาดได้ตัวมาซาทาดะ อิชิอิในวินาทีสุดท้ายสื่อใหญ่ของเวียดนามนะครับอย่างทันเทาขึ้นหัวข้อใหญ่เลยนะครับว่าฮานอย FC เสียโค้ชมาซาทาดะ อิชิอิในนาทีสุดท้ายเพราะทีมชาติไทย ในรายงานจากสื่อเวียดนามระบุว่ามาซาทาดะ อิชิอิกำลังจะได้ร่วมงานกับฮานอย FC ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกวีลีกของเวียดนามอยู่แล้วหากทีมชาติไทยนะฮะไม่สามารถหาโค้ชคนใหม่มาแทนมาโน่ โพลกิ้งได้สื่อเวียดนามระบุถึงสาเหตุสำคัญนะครับสืบเนื่องมาจากทีมชาติไทยประกาศปลดอเล็กซานเดอร์มาโน่ โพลกิ้งหลังทำผลงานที่ย่ำแย่ไปพ่ายแพ้กับทีมชาติจีนในแมตช์ที่ถือเป็นรอบชิงชนะเลิศช่วงต้นของกลุ่มคัดบอลโลกรอบ 2 ดังนั้นแม้ว่าไทยจะชนะสิงคโปร์ได้ในเวลาต่อมาแต่โค้ชมาโน่ โพลกิ้งก็ยังถูกไล่ออก และทันทีที่ประกาศปลดมาโนโพกิ้งทีมชาติไทยก็ประกาศตั้งโค้ชคนใหม่ในทันทีที่มีชื่อว่ามาซาดะ อิชิอิกุนซือที่ประสบความสำเร็จมากมายเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ทีมไทยในทันที โดยสื่อเวียดนามระบุว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับที่มาซาดะ อิชิอิกำลังจะได้เข้าร่วมกับฮานอย FC อยู่แล้วในวันใดวันหนึ่งก่อนที่จะรับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยนะฮะ ต่างจากนิชิโนะมาซาดะ อิชิอินะครับคุมทีมชาติไทยมาเป็นทีม มาทั้งคณะหลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเซอร์ไพรส์ประกาศเปิดตัวมาซาดะ อิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นขึ้นเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยแทนมาโน่ โพลกิ้งล่าสุดได้รับการยืนยันจากมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยโดยยืนยันว่ามาซาดะ อิชิอิจะนำทีมงานสตาฟโค้ชของตัวเองมาจากประเทศญี่ปุ่นเข้ามาผนึกกำลังในการนำทีมชาติไทยล่าตั๋วไปฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้ายครั้งแรกในประวัติศาสตร์ต่างจากทีมชาติไทยในยุคของอากิระ นิชิโนะที่เดินทางเข้ามาทำทีมชาติไทยเพียงคนเดียวยอดกุนซือซามูไรบลูในครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วอย่างแน่นอนนะครับ มุมมองแฟนบอลเวียดนามนะครับหลังทีมชาติไทยประกาศแยกทางมาโน่ โพลกิ้งและแต่งตั้งอิชิอิคุมทัพ คอมเมนต์ที่ 1 ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่โค้ชญี่ปุ่นและไทยจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น VFF ควรเรียนรู้จากประเทศไทยนะและเชิญโค้ชชาวญี่ปุ่นมาเป็นผู้นำทีมเวียดนามบ้าง คอมเมนต์ต่อมาคนไทยถึงกับรู้ว่าฟุตบอลไทยอยู่แค่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อไปไทยทำเพื่อหวังที่จะชนะเวียดนามเพราะไทยไม่สามารถเบียดอันดับที่ 1 ของอาเซียนได้ คอมเมนต์ต่อมามาซาดะ อิชิอิจะทำให้ไทยไปบอลโลกได้อย่างนั้นเหรอ คอมเมนต์ต่อไป สหพันธ์ฟุตบอลไทย FAT ยังคงทำผิดพลาดโดยเมื่อปี 2560 เกียรติศักดิ์ต้องลาออกอย่างสงบเมื่อโค้ชคนนี้ทำงานได้ดีมากในตำแหน่งของเขาแม้จะทำผลงานไม่สำเร็จในรอบคัดเลือกอาเซียน WC 2018 แต่ไทยในขณะนั้นก็พ่ายแพ้เพียงลำพังในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คราวนี้เป็นโค้ชมาโน่ โพกิ้งโดยมีอัตรา 56.76% สูงที่สุดในบรรดาโค้ชในประเทศนี้และยังโดนไล่ออกอยู่ดีถึงเขาจะให้ CR7 เป็นโค้ชแต่ไทยก็ยังนั่งอยู่ริมสระน้ำหมู่บ้านเท่านั้นผู้เล่นที่วิ่งช้าและอ่อนแอเมื่อเปรียบเทียบกับทีมระดับทวีปจะไม่สามารถต่อสู้ได้ คอมเมนต์ต่อมา save มาโน่ คอมเมนต์ต่อไปตอนแรกฉันตั้งตารอคอยมิสเตอร์ปาร์คจะเป็นผู้นำประเทศไทยเพื่อให้ทุกคนได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของมิสเตอร์ปาร์ค คอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลไทยและเวียดนามมีบางอย่างที่เหมือนกัน แฟนๆมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของพวกเขาเอเชียคือสนามเด็กเล่นที่ทั้งสองทีมพึ่งไปถึงระดับของตัวเองแต่ยังต้องการที่จะอยู่ในระดับสูงการจะไปถึงระดับสูงพวกเขาต้องเล่นฟุตบอลให้เกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งสั่งสมประสบการณ์นานหลายทศวรรษจึงจะบรรลุผลต้องมีผู้เล่นชั้นนำมากมายในทัวร์นาเมนต์แมตช์ชั้นนำของโลก ไม่ว่าจะเชิญโค้ชเก่งแค่ไหนรากฐานก็ไม่สามารถไปถึงระดับเอเชียได้นัดที่แล้วพบกับจีนไทยเล่นได้ดีมากกว่าแต่ฟุตบอลต้องใช้โชคและความกล้าหาญนิดหน่อย คอมเมนต์ต่อมาน่าเสียดายโค้ชคนนี้เวียดนามจะชนะไทยง่ายกว่านะ คอมเมนต์ต่อไปฟุตบอลไทยก็เหมือนกับเวียดนามแค่รักที่จะชนะฟุตบอลนายโมโนโพกิ้งนำชัยชนะมาสู่วงการฟุตบอลไทยอย่างต่อเนื่องหลังผ่านวิกฤตหลายปีหลังแยกทางกับโค้ชเกียรติศักดิ์ถ้าไม่ใช่เพราะการปรากฏตัวของมิสเตอร์โพกิ้งมิสเตอร์ปาร์คจะยังคงเป็นโค้ชของเวียดนามและยังคงเป็นราชาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อไปร่างกายของไทยเล็กเกินไปเล่นฟุตบอลคุณภาพได้แค่นี้มานานหลายสิบปีแล้วแต่ไม่สามารถทุทะลวงไปสู่ระดับที่สูงกว่าได้การเผชิญหน้า10อันดับแรกของเอเชียยังมากเกินไปสำหรับไทยการเปลี่ยนโค้ชไม่สามารถแก้ปัญหาได้แม้จะเป็นเรื่องของมืออาชีพแต่ก็จะทำให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุข คอมเมนต์ต่อมาแม้แต่โค้ชอากิระนิชิโนะก็เป็นชาวญี่ปุ่นที่พาญี่ปุ่นเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลโลก 2018 และยอมรับเพียงความพ่ายแพ้ต่อเบลเยียมซึ่งเป็นทีมที่จบอันดับที่ 3 ในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้แสดงว่าปัญหาของฟุตบอลไทยโดยเฉพาะและฟุตบอลชายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยทั่วไปการเข้าถึงทวีปไม่ได้ขึ้นอยู่กับโค้ชแต่อยู่ที่ผู้คนและผู้เล่นคุณภาพรูปร่างความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายทักษะเทคนิคมีจำกัดดังนั้นฉันจึงไม่สามารถบรรลุความฝันที่จะไปถึงเอเชียได้นอกเหนือจากการเข้าร่วมฟุตบอลโลกตอนนี้ยังคงเหมือนเดิมแม้ว่าผมจะเผชิญเป๊ปหรือ มูรินโญ่กลับมาก็ตาม และคอมเมนต์สุดท้ายไทยแลนด์น่าจะเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เข้าร่วมฟุตบอลโลกระดับของพวกเขาดีกว่าประเทศอื่นๆเล็กน้อย นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 23 พฤศจิกายน